ด่วนสุขภาพกับหมอเฉลิมพร วันนี้ดิฉันหมอเฉลิมพร จะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับเรื่องใกล้ตัว ที่หลายคนมองข้าม นั่นก็คือไขมันในเลือดสูงค่ะ หมอว่าน่าจะการเตรียมคำถามมาเพียบเลย เพราะเรื่องไขมันในเลือดสูงนี่ได้ยินคนพูดถึงบ่อยมาก แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจจริงๆจังๆสักที วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเข้าใจง่ายๆ ทั้งสำหรับคนทั่วไป และบุคลากรทางการแพทย์ที่สนใจเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าไขมันที่เราพูดถึงเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ไขมันในร่างกายของเรามีหลายชนิด แต่หลักๆที่เราควรทำความรู้จักคือ คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ฟังแล้วคุ้นๆหู มีทั้งไขมันดี ไขมันไม่ดีใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ คอเลสเตอรอลแบ่งเป็น2ชนิดหลักๆ คือ LDL หรือไขมันไม่ดี เปรียบเสมือนรถขนขยะ ที่นำคอเลสเตอรอลไปสะสมตามผนังหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวและตีบตันได้ง่าย มีการทำงานวิจัยจาก Framingham Heart Study ซึ่งเป็นการศึกษาทางระบาดวิทยาที่ติดตามประชากรมานานหลายสิบปี ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ระดับ LDL ที่สูง เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ HDL หรือไขมันดี คือเปรียบเสมือนรถเก็บกวาดขยะ ที่คอยเก็บคอเลสเตอรอลส่วนเกิน กลับไปที่ตับเพื่อกำจัดออกจากร่างกาย ดังนั้นการมี HDL ในระดับที่เหมาะสม จึงช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ ส่วนไตรกลีเซอไรด์คือไขมันอีกชนิดหนึ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นจากพลังงานส่วนเกินที่เราได้รับจากอาหาร โดยเฉพาะอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง และไขมันสูง หากมีไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงมากๆ ก็เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้เช่นกันค่ะ มาถึงเรื่องตัวเลขที่สำคัญกันบ้างนะคะสำหรับคนทั่วไปที่ไม่เป็นโรคเบาหวานหรือโรคหัวใจ ตัวเลขที่เหมาะสมตามคำแนะนำของสมาคมโรคหัวใจแห่งประเทศไทย มีดังนี้ค่ะ คอเลสเตอรอลรวมน้อยกว่า 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร LDL หรือไขมันไม่ดี น้อยกว่า 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หรือน้อยกว่า 70 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูง HDL หรือไขมันดี มากกว่า 40 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในผู้ชาย และมากกว่า 50 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในผู้หญิง ไตรกลีเซอไรด์น้อยกว่า 150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ ตัวเลขเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วจะอะไรที่ทำให้ไขมันพวกนี้มันสูงขึ้นมาได้บ้างคะ โดยสาเหตุหลักๆ ก็มีทั้งที่เราควบคุมได้ และควบคุมไม่ได้ค่ะ ที่ควบคุมได้ก็เช่น พฤติกรรมการกิน การบริโภคอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง เช่นเนื้อติดมัน หนังสัตว์ และน้ำตาลสูงๆ การขาดการออกกำลังกาย การใช้ชีวิตแบบนั่งนั่งนอนนอนทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ไม่ดี น้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วน เซลล์ไขมันที่เพิ่มขึ้น สามารถส่งผลต่อการผลิตไขมันในตับได้ การสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ สิ่งเหล่านี้สามารถลดระดับ HDL และเพิ่ม LDL ได้ค่ะ ส่วนสาเหตุที่เราควบคุมไม่ได้ก็เช่น กรรมพันธุ์ บางคนมีภาวะไขมันในเลือดสูงทางพันธุกรรม แม้จะดูแลสุขภาพดีแล้วก็ตาม อายุ เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็เผาผลาญไขมันได้ไม่ดีเท่าเดิม โรคประจำตัวบางชนิด เช่น โรคเบาหวาน โรคไทรอยด์ทำงานผิดปกติ หรือโรคไต ผลกระทบและความเสี่ยงระยะยาว การมีไขมันในเลือดสูงโดยไม่ได้รับการดูแล อาจจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงในระยะยาวได้นะคะ ที่สำคัญที่สุดคือ โรคหลอดเลือดหัวใจและสมองค่ะ มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยนะคะ เพราะว่าไขมันที่สะสมอยู่ตามผนังหลอดเลือด จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า ภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง หรือ atherosclerosis ค่ะ ซึ่งจะทำให้หลอดเลือดตีบแคบลง เลือดไหลเวียนไม่สะดวก และอาจเกิดลิ่มเลือดอุดตันตามมาได้ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ โรคหัวใจขาดเลือด และกล้ามเนื้อหัวใจตาย โรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตก ซึ่งอาจทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตได้ โรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายตีบ เกิดที่แขนขาทำให้ปวดเวลาเดิน งานวิจัยจาก European Society of Cardiology และ Heart Association เน้นย้ำว่าการควบคุมระดับไขมันในเลือด เป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันโรคเหล่านี้ค่ะ ยิ่งค่า LDL สูง ความเสี่ยงยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมากได้ค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะคุณผู้ฟัง ไขมันในเลือดสูงเป็นภาวะที่เราสามารถจัดการและป้องกันได้ค่ะ เคยคิดไหมคะว่าต้องทำยังไงบ้างคะ หลักการง่ายๆก็คือ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อน กิน ลดการกินอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง เช่นเนื้อติดมัน หนังสัตว์ กะทิ ไขมันทรานส์ซึ่งอยู่ในเบเกอรี่และอาหารทอดซ้ำ น้ำตาลนะคะ และเพิ่มการกินผักผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี ปลามีไขมันดีเช่นปลาทะเลน้ำลึก เช่นปลาแซลมอน ปลาทู เมล็ดพืช รวมทั้งน้ำมันพืชที่ดีต่อสุขภาพ เช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน 5 วันต่อสัปดาห์ เช่นเดินเร็ว วิ่ง ปั่นจักรยาน หรือว่ายน้ำ ควบคุมน้ำหนักให้รักษาน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม โดยใช้ BMI เท่ากับ 18.5 ถึง 22.9 สำหรับคนเอเชียค่ะ งดสูบบุหรี่ และจำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ ตรวจสุขภาพเป็นประจำ โดยเฉพาะการตรวจระดับไขมันในเลือด เพื่อติดตามและประเมินผล สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูง หรือไม่สามารถควบคุมระดับไขมันได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพียงอย่างเดียว แพทย์อาจพิจารณาให้ยา อย่างเช่น ยาลดไขมันกลุ่มสแตติน ซึ่งมีงานวิจัยรองรับจำนวนมาก ว่าช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วันนี้คงได้ความรู้กันไปเยอะมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องชนิดของไขมัน ตัวเลขที่ต้องระวัง และที่สำคัญคือวิธีการดูแลตัวเอง ขอบคุณมากที่ตั้งใจฟังค่ะ ขอสรุปสั้นๆอีกครั้งนะคะว่า ไขมันในเลือดสูงเป็นภัยเงียบ ที่เราต้องใส่ใจ แต่สามารถป้องกันและจัดการได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ไม่ละเลยสัญญาณเตือนของร่างกาย และปรึกษาแพทย์ถ้ามีข้อสงสัยนะคะ เพราะสุขภาพที่ดีคือรากฐานของความสุขค่ะ สำหรับวันนี้รายการเรื่องด่วนสุขภาพกับหมอเฉลิมพรต้องขอลาไปก่อนนะคะ คุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ฝากถึงคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ อย่าลืมนำความรู้ดีๆวันนี้ไปปรับใช้กันนะคะ คุณอยากให้หมอต่อยอดไปในแนววิดีโอ YouTube หรือมีข้อสงสัยอะไรถามได้เลยนะคะ แต่ถ้าชอบสิ่งที่หมอพูดสนทนา หรือจะแนะนำให้ปรับปรุงส่วนไหน ให้กด subscribe แชร์ หรือว่าคอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ต่อคนที่คุณห่วงใย ต้องขอขอบคุณค่ะ